สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้า มื้อนี้ยายม้วนจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดขนมฝักบัวอีกมื้อหนึ่งจ้าพี่น้องคือขนมฝักบัวน้ำเฮลูบอยนะคะ แล้วก็มาเบิ่งส่วนผสมกันค่ะส่วนผสมก็มีแป้งสาลีจ้าพี่น้องหนึ่งถ้วยนะคะหนึ่งถ้วยนี่คือคือคือถ้วยฟองถ้วยน้อยนี่แหละค่ะสองฟองถ้วยน้อยนี่จะเป็นสองถ้วยนะคะตีซิป่ะแป้งสาลีสองถ้วยจ้ะพี่น้องแล้วก็แป้งข้าวเจ้าหนึ่งถ้วยครึ่งนะคะนี่แป้งข้าวเจ้าหนึ่งถ้วยครึ่งนะคะ แล้วก็แป้งข้าวเหนียวจ้ะพี่น้องแป้งข้าวเหนียวหนึ่งถ้วยนะคะ มะพร้าวจ้ะพี่น้องมะพร้าวนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะยายม้วนใส่น้ำตาลทรายจ้าพี่น้องครึ่งกิโลจ้านะคะน้ำเฮลูบอยนะคะ น้ำเฮลูบอยไว้ถ้าผสม ผสมสีของขนมของเฮานะคะ เดี๋ยวยายม้วนจะมาผสมกันก่อนนะคะน้ำส่วนผสมทุกอย่างผสมกันนะคะแป้ง สาลีเทลงไปเลยจ้าพี่น้องเดี๋ยวยายม้วนขอจัดสถานที่ก่อนนะคะเก๋ๆกังๆจ้าพี่น้อง ขอจัดสถานที่ก่อนจ้านะคะ ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปจ้าพี่น้องแป้งทุกอย่างใส่ลงไปเลยนะคะที่ตวงไว้จ้า สูตรนี้บ่เก๊กสูตรนะคะพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ ถ้าผสมแล้วนะคะปรุงให้เกลือจ้าพี่น้องใส่เกลือก่อนนะคะ เกลือจ้าน้ำตาลจ้าพี่น้อง น้ำตาลใส่ลงไปเลยนะคะพี่น้องใส่ลงไปเลยครึ่งครึ่งกิโลจ้า แล้วก็คลุกเข้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะพี่น้องเดี๋ยวกะทิค่อยไว้ที่หลังนะคะค่อยเติมที่หลังจ้าพี่น้อง คลุกเข้าส่วนผสม ทุกอย่างให้เข้ากันนะคะแล้วก็เติมน้ำฮีโร่บอยลงไป ผสมน้ำยายม้วนลืมน้ำน้ำเปล่าจ้ะพี่น้องน้ำเปล่าอีกนะคะไว้ถ้ามาคอยผสมแป้งนะคะมื้อนี้จะบ่ใส่ แป้งใบเตยจะบ่ใส่น้ำใบเตยจ้ะพี่น้องจะใส่แค่ น้ำฮีโร่บอยแล้วก็น้ำเปล่านะคะยังน้ำเปล่ายายม้วนลืมลืมเอามาให้พ่อแม่พี่น้องชมนะคะเดี๋ยวยายม้วนจะไปเอาน้ำเปล่ามาผสมนะคะคลุกเข้าไปทีละนิดจ้ะพี่น้องคลุกเข้าไปทีละนิดนะคะให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะ เดี๋ยวขอเติมสีก่อนนะคะพี่น้องค่ะ เติมไปเรื่อยๆจ้านะคะ ถ้าเราตวงส่วนผสมทุกอย่างจ้าพี่น้องตวงแล้วแป้งตวงแล้วหมดทุกอย่างนะคะถ้าลองไปเฮ็ดเบิ่งนั่นถ้ายังแข็งนะคะพี่น้องก็ถือว่าอยู่ที่น้ำนะคะพี่น้อง อย่าให้หนักหนัก อย่าให้แป้งหนักนะคะแป้งหนักคือหมายความว่าเวลาเราคนเบิ่งนะแป้งเขาจะเหนียวเหนียวเหนียวมือนะคือคือเขาจะหนักแฮงจ้ะพี่น้อง เขาจะหนัก ที่ว่าหนักนะคะพี่น้องคือว่าเวลาเราคนแป้งผสมแป้งนะคะที่ว่าหนักตอนผสมน้ำนะคะพี่น้อง มันจะรู้สึกว่าแป้งเนี่ยเบาๆมือแป้งจะหนักแห้งแล้วจะจะจะตอนทอด ตอนทอดขนมจะเฮ็ดให้ขนมของเฮาแข็งนะคะพี่น้อง ให้ ผสมแป้งให้อยู่ลักษณะนมข้นนะคะพี่น้อง นมข้นจ้ะเพราะว่าจะให้ สิเบามือนะคะถ้าเบามือนี่แป้งเขาจะกรอบ แล้วก็เบาปากนะคะเวลากินแล้วก็จะกรอบนมจ้ะพี่น้องทั้งกรอบทั้งนม แล้วก็เบาๆนะคะแป้งจะบ่หนักจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายม่อนขอคลุกเข้าแป้งให้เข้ากันก่อนนะคะพี่น้องเติมน้ำเปล่าไปเรื่อยๆนะคะ สียายม่อนก็ใส่พอแล้วนะคะก็จะ ใส่น้ำเติมไปเรื่อยๆจ้าพี่น้อง ขอนวดแป้งไปก่อนจ้าพี่น้องนะคะ เดี๋ยวกลับมาเบิ่งอีกทีตอนยายม้วนนวดเสร็จแล้วนะคะพี่น้องค่ะ ตอนนวดแป้งจะใช้เวลานานจักหน่อยนะคะพี่น้องถ้านวดแป้งบ่ได้นะคะขนมบ่มีทางจะฟูได้นะคะพี่น้อง ก็จะนวดจังซี่นวด ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ยายม้วนจะบอกให้หมดทุกขั้นตอนนะคะพี่น้องสูตรผู้อื่นเฮ็ดแบบใดแต่ยายม้วนบ่ฮู้นะคะแต่ยายม้วนเฮ็ดแบบนี้นะคะพี่น้องก็แซ่บหอมหวานกรอบนะคะแต่ว่ายายม้วนบ่ได้เฮ็ดขายแต่ว่ายายม้วนเฮ็ดกินนะคะสำหรับคนจะเฮ็ดขายนะคะพี่น้อง สำหรับคนจะเฮ็ดขาย กะสูตรยายม้วนก็ขายได้นะคะก็บอกเลยว่าแซ่บแล้วก็หอมแล้วก็กรอบจ้ะพี่น้องแล้วก็ฟู กะบ่ขี้ร้ายนะคะพี่น้องจ้าทานวดแป้งบ่ได้นะคะ ก็บ่มีทางว่าแป้งจะฟูแล้วก็อย่าให้แป้งหนักจ้ะพี่น้อง ผสมน้ำกวนหูว่าเบามือคือคือนั่นแหละพอดีนะคะ ตอนนั้นเขาก็จะไปพักแป้งอีกนะคะพักแป้งประมาณสองชั่วโมง แต่ว่ามื้อนี้เวลาของยายม่วนก็คือจะค่ำแล้วยายม่วนก็คงจะบ่ถึงสองชั่วโมงนะคะก็คงจะพักแค่ชั่วโมงเดียวจ้ะไปเบิ่งว่าระหว่างที่ยายม่วนพักแป้งชั่วโมงเดียวนะคะจะฟูแค่ใดนะคะพี่น้อง แต่ว่า ปกติจะพักสองชั่วโมงนะคะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้บ่มีกล้วยบ่ใส่กล้วยจ้ะพี่น้อง มีแต่สูตรเท่านี้นะคะ แป้งน้ำตาลแล้วก็กะทิจ้ะพี่น้องยายม้วนนวดหมดทุกอันทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยยายม้วนถึงจะใส่กะทิทีหลังนะคะ พี่น้องค่ะ นี่ก็บ่ทันได้นะคะ ก็เติมน้ำลงไปเรื่อยๆอยู่จ้ะพี่น้อง นี่แป้งของยายม้วนก็ยังหนักๆมืออยู่นะคะ พี่น้อง เดี๋ยวยายม้วนจะเติมกะทินะคะ ขอเพิ่มกะทิค่ะ เติมกะทิเสร็จเรียบร้อยแล้วยายม้วนจะพักแป้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ พี่น้อง ถึงจะมาทำการกวนต่อจะตีแป้งอีกรอบนะคะ ก่อนการขึ้นทอดจ้ะพี่น้องนะคะ ขอโทษขออภัยที่ใส่มือนะคะ การที่เราใส่มือนะคะ พี่น้องค่ะเราจะสัมผัสกับแป้ง ที่เราจะได้รู้นะคะ ว่าแป้งนี่หนักหรือเบานะคะ ถ้าเบา ถ้าเบานี่คือ เออใส่ได้นะคะ ถ้ายังหนักก็เติมจ้ะ เติม เติมน้ำหรือเติมกะทินะคะ กะทิก็เติม เติมหลายก็ จะเฮ็ดให้แป้งเขาอมน้ำมันนะคะ พี่น้องก็เติมพอประมาณพอมีกลิ่นหอมนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง เติมกะทิเสร็จเรียบร้อยเดมอนก็จะพักนะคะ จะพักแป้ง นี่ยายม่อนขอใส่กะทิก่อนนะคะ นวดได้ที่แล้วก็เติมกะทิลงไปเลยนะคะ พี่น้อง ก็จะตีอีกรอบนะคะ ตีให้เขาขึ้นฟองอากาศนะคะ พี่น้องสำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้นะคะ ว่าเฮ็ดขั้นตอนจังใดสูตรจังใดนะคะ ตีให้ขึ้นฟองอากาศเลยนะคะคลุก คลุกกะทิให้เขาเข้ากันแล้วก็ตีขึ้นฟองอากาศ ตีจนกว่านานนะคะใช้เวลานานจนกว่าเขา มีฟอดอากาศขึ้นมานะคะ ถ้าบ่มีฟอดอากาศบ่มีทางว่า ขนมฝักบัวจะฟูแล้วก็จะเป็นเส้นเป็นเส้นเหมือนที่เห็นของเพื่อนๆที่เพิ่นเฮ็ดสวยๆนะคะ นี่ยายม่อนก็จะตีจังซี่นะคะ พี่น้อง ใส่มือตีนะคะ ผู้มีตะกร้อก็ใส่ตะกร้อผู้มีเครื่องก็ใส่เครื่องก็จะสะดวกสบายสำหรับคนมีเครื่องนะคะ นี่เฮาเฮ็ดกินนะคะ พี่น้องยายม่วนก็บ่ได้เฮ็ดขายแต่ว่าก็ฮู้พอฮู้สูตรนะคะ พี่น้องพอสิแนะนำพี่น้องเฮ็ดได้นะคะ ก็เอาไปเฮ็ดไปทำได้นะคะ เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ก็ถือซะว่ายายม้วนพักแป้งไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ พี่น้องพักแป้งไปหนึ่งชั่วโมง นี่คือสูตรนะคะ ที่เคล็ดลับที่สิบอกว่าเฮ็ดจังใดแป้งมันถึงฟูตอนทอดนะคะ พี่น้องแล้วมาตีอีกรอบจ้ะพี่น้องตีให้ขึ้นฟองอากาศนะคะ ตีให้ขึ้นฟอดนะคะ ฟอดอากาศในเนื้อ เนื้อแป้งที่เราผสมนะคะ พี่น้อง แล้วก็เรามาตั้งหม้อ ทำการทอดนะคะ ขณะที่ทอดเราใส่ไฟกลางนะคะ พี่น้องนี่ยายม่วนก็มาทำการทอดแล้วนะคะ ขณะที่ทอดเรามาใส่ไฟกลางค่ะ อย่าใส่ไฟแห้งเด็ดขาดนะคะ ถ้าใส่ไฟแห้งก็จะบ่บ่มีฟอดนะคะ จะบ่เห็นเส้นขนมเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ ก็จะบ่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะว่าไฟเพิ่งบ่ได้วอร์มโดนนะคะ พี่น้องค่ะก็บ่ได้ที่เท่าใดก็ประมาณนี้ถือว่าโอเคนะคะ พี่น้องค่ะ ใส่ได้นะคะ ก็สวยๆค่ะนะคะ จะบอกเคล็ดลับจ้ะพี่น้องจ๋าก็ประมาณนี้นะคะสำหรับจะใส่ๆเนี่ยก็ขอโทษขออภัยนะคะ เพื่อนๆค่ะ เพราะว่ามือหนึ่งถือกล้องนะคะ มือหนึ่งจับทัพพี วางทัพพีแล้วก็ตักขนมมาเท แล้วก็ ถือกล้องจ้ะพี่น้องแล้วก็วาง วางอันกระบวยตักขนมแล้วก็มาใส่ทัพพีส่วนขนมนะคะ พี่น้องเดี๋ยวยายม้วนขอทอดจังซี่ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนจบกันจ้าพี่น้องจ๋าว่าจะสวยงามและก็น่าทานขนาดใดจ้า เดี๋ยวยายม้วนขอทอดขนมให้เสร็จก่อนนะคะค่อยมาเบิ่งที่หลังกันจ้าเพื่อนๆจ้า ยายม้วนขอบอกอีกอย่างจ้าเพื่อนๆสำหรับคนที่ใส่แก๊สนะคะ แก๊สถ้าผู้ใดใส่แก๊สที่หัวแรงนะคะ หัวแรงผ่อนบ่ได้อย่าใส่นะคะถ้าใส่อินฟราเรดนะคะ จะ ปริมาณของแก๊สจะบ่เหมือนกันนะคะ พี่น้อง ปริมาณของแก๊สจะจะบ่เท่ากันถ้ามีความแรงของแก๊สก็มาใส่ไฟอ่อนระดับสุดนะคะ พี่น้องค่ะเฮาก็เบิ่งเบิ่งไปนำนะคะ แก๊สยายม้วนมันเป็นแก๊สที่บ่แห้งปานใดนะคะ ความร้อนบ่มากมายก็ก็ได้ใส่ประมาณ กลางนะคะ พี่น้องค่ะ ก็อยู่ที่แก๊สคือกันจ้านะคะ ก็เบิ่งเบิ่งนะคะ จะเอิ้นอิหยังพี่น้องกระบวยตักขนมนะคะ ทัพพีหรือตะหลิวกระบวยนี่แหละค่ะกระจองตักขนมเฮานี่ปาดก้นออกให้เกลี้ยงนะคะ พี่น้องก่อนจะยกขนมออกมาเทจะมิฉะนั้นจะย่อยเหมือนของยายม้วนแต่ว่ายายม้วนเฮ็ดกินบ่เป็นหยังนะคะ คนที่ต้องการอยากให้สวยๆนะคะ ปาดก้นออกนะคะ ปาดปากหม้อออกให้รูปออกให้เกลี้ยงนะคะ พี่น้องแล้วค่อยมาเทถึงจะบ่มีหยดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวยายม้วนขอทอดต่อไปให้เสร็จก่อนนะคะ พี่น้องเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนจบกันจ้า หากผู้ใดชอบใจนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจหรือจะ เบิ่งแบบตัวอย่างที่ยายม้วนพาเฮ็ดพาทำนี่ไว้ถ้าเป็นตัวอย่างก็อย่าลืมนะคะกดกดติดตามช่องยายม้วนคนเดิมนะคะ มีคลิปหลายๆอย่างนะคะ หลายๆแบบพาวิถีชีวิตคนอีสานพาเฮ็ดพาทำพากินนะคะพาหาอยู่หากินนะคะ กดติดตามช่องยายม้วนคนเดิมได้จ้านะคะ กดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องยายม้วนคนเดิมนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็จะออกมางามอยู่เด้อล่ะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เบิ่งที่ค่ะ เป็นร้อนเป็นร้อนเป็นเส้นเป็นเส้นอยู่ สวยคือกันจ้า เดี๋ยวยายม้วนขอทอดต่อให้เสร็จก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเสร็จค่อยมาชิมนำกันจ้า ขนมทอดมานี่ก็ ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องชมหมดเกือบจะหมดทุกแผ่นนะคะ พี่น้องก็มีแผ่นสวยแผ่นบ่สวยนะคะ พี่น้อง หากผู้ใดมีแนวทางที่จะคิด วิธีเฮ็ดวิธีทำที่ยายม้วนพาเฮ็ดพาทำนี่พอจะนำ อันพาพ่อแม่พี่น้องนะคะ นำไปศึกษาเป็นความรู้นะคะ เพื่อจะไปประกอบอาชีพในการทำการค้าการขายในด้านเฮ็ดขนมฝักบัวขายนะคะกะบ่น้อยหน่าสำหรับ คนที่เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเป็นมืออาชีพนะคะ พี่น้องถึงแม้ว่ายายม้วนจะเฮ็ด กินนะคะเฮ็ดเพื่อว่าแค่กินยายม้วนบ่ได้เฮ็ดขายกะยายม้วนก็ศึกษาสูตรมาเหมือนกันนะคะ กะ หวังว่าสูตรสูตรนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนบางคนนะคะ ผู้ที่บ่คิดหวังสิเฮ็ดประโยชน์สำหรับส่วนนี้ก็ขอโทษขออภัยนะคะ ถือว่าชมไปม่วนๆนำกันจ้าเพื่อนๆค่ะ ค่ะ ขอฝากฟังนะคะ ช่องยายม้วนคนเดิมจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ขนมยายม้วนก็จะหน้าตา ประมาณนี้จ้าพี่น้องก็สวยงามอยู่นะคะ ค่ะยายม้วนก็จะขอตัวไปเพียงซ้ำนี้นะคะ สวัสดีค่ะ